ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ารายได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย นั่นก็คือการท่องเที่ยว แม้ว่าในปี 2568 นี้ เศรษฐกิจของประเทศจะยังไม่ฟื้นตัวเท่าที่ควร แต่การท่องเที่ยวก็ยังคงทำรายได้อยู่อย่างต่อเนื่องเสมอมา ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดู 10 อันดับจังหวัดที่ทำรายได้จากการท่องเที่ยวสูงสุด นับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมิถุนายน 2568 จะมีจังหวัดไหนทำเงินเท่าไหร่กันบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 กาญจนบุรีทำรายได้จากการท่องเที่ยวครึ่งปีแรกไปได้ 18,796 ล้านบาท อันดับที่ 9 สงขลาทำรายได้จากการท่องเที่ยวครึ่งปีแรกไปได้ 24,629 ล้านบาท อันดับที่ 8 เชียงรายทำรายได้จากการท่องเที่ยวครึ่งปีแรกไปได้ 25,958 ล้านบาท อันดับที่ 7 ประจวบคีรีขันธ์ทำรายได้จากการท่องเที่ยวครึ่งปีแรกไปได้ 27,153 ล้านบาท อันดับที่ 6 พังงาทำรายได้จากการท่องเที่ยวครึ่งปีแรกไปได้ 28,738 ล้านบาท อันดับที่ 5 กระบี่ทำรายได้จากการท่องเที่ยวครึ่งปีแรกไปได้ 51,060 ล้านบาท อันดับที่ 4 เชียงใหม่ทำรายได้จากการท่องเที่ยวครึ่งปีแรกไปได้ 54,516 ล้านบาท อันดับที่ 3 สุราษฎร์ธานีทำรายได้จากการท่องเที่ยวครึ่งปีแรกไปได้ 67,625 ล้านบาท มาถึงอันดับที่ 2 ชลบุรีทำรายได้จากการท่องเที่ยวครึ่งปีแรกสูงถึง 155,799 ล้านบาท และอันดับที่ 1 ตกเป็นของจังหวัดภูเก็ตทำรายได้จากการท่องเที่ยวครึ่งปีแรกมากถึง 258,189 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ